ไปมายังไงถึงได้มาจอยกับโปรเจกต์
อ๋อ ก็คือรู้จักกับพี่คนหนึ่งแล้วเขาก็ทักเรามานะครับ แล้วพอมาสัมภาษณ์มีการพูดคุยกับพี่แมนก็ พี่แมนก็เป็น เรียกว่าเป็นเพื่อนของญาติของน็อตด้วยเราก็เลยแบบคุยไปคุยมาเริ่มมีอะไรเชื่อมกันแล้วเราก็อ้าวเราอยู่ในวงโคจรเดียวกันเหมือนกันครับ
แล้ว ทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมงาน
ตัดสินใจมาร่วมงานนี้ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะได้ทำด้วยเราไม่เคยมีซิงเกิลเป็นของตัวเองมาก่อนแล้วก็หลายๆครั้งที่ร้องเพลงก็คือร้องเพลงคนอื่นแล้วก็เป็นการ นับตั้งแต่ World Tour นะครับก็มีโอกาสได้เล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงก็รู้สึกว่าเราอยากลองมีเพลงของตัวเองที่เราได้เล่นเปียโนด้วยได้ร้องเพลงด้วยก็คือ ได้ทำอะไรใหม่ๆที่อยากจะทำนะครับ
พอได้มาคุย เราได้ออกไอเดีย เพลงเนี้ยเราได้ออกไอเดียอะไรบ้าง
ออกอะไรนะครับออกไอเดียไหมอ๋อใช่ครับมีด้วยก็จะเป็น
ออกไอเดีย
part ของเปียโนอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราใส่ของเราเข้าไปด้วยครับ บางท่อนก็เปลี่ยนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นที่บอกว่ามีการ brainstorm ก่อนที่จะ เป็นเพลงมาเนี้ย
ใช่ครับเขาก็สัมภาษณ์ก่อนว่าเราช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรแล้วก็เราเล่นเปียโนได้ขนาดไหนเพราะว่าพี่แอนก็คือไม่ได้เคยเห็นเราเล่นเราก็ต้องให้เขาเห็นก่อนว่าเราเล่นได้ประมาณไหนด้วยครับ
ส่วนมากไอเดียเกิดมาจากเราหรือว่าจาก
ทั้งคู่ครับมารวมกันตรงกลาง
แล้วเพลงนี้จะบอกความเป็นตัวตน
เพลงนี้ก็คือบอกความเป็นตัวตนก็คือสนุกครับเราใส่ความถ้าเกิดว่าทุกคนที่ติดตามน็อตนะครับก็จะเห็นว่าน็อตเป็นคน ขี้เล่นสนุกสนานก็คือเพลงนี้ก็คืออยากบอกว่าสนุกแน่นอนครับ
จะมีจังหวะโยกๆอะไรให้แบบทุกคนเลย
ก็เป็นเพลงให้ทุกคนได้โยกกันได้สนุกสนานอาจจะได้เต้นกันด้วยครับ
แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับเพลง
ตอนนี้เพลงอัดเสร็จไปแล้วครับ
อัดเสร็จไปแล้วด้วย
อัดเสร็จไปแล้ว
MV ใกล้จะถ่าย
MV เนี่ยยังครับยังอยู่ใน process อยู่ครับ
แสดงว่าเพลงของเราเสร็จแล้วแสดงว่าใกล้จะปล่อยแล้ว
ไม่แน่ใจว่าอยู่ในช่วงไหนเหมือนกันครับ
ในส่วนของนางเอก MV
โอ้ย ถามพี่แมนดีกว่าครับ
เรียกว่าจะได้แบบว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เริ่ม
เริ่มเลิ่กลั่กแล้วนะ
อ่ะนอกจากเรื่องของงานเพลงแล้วในเรื่องของ ซีรีส์ตอนนี้มี
อ๋อตอนนี้ก็มีพูดคุยกับหลายๆโปรเจกต์ซีรีส์เหมือนกันครับก็อยากให้ทุกคนติดตามดูว่าเส้นทางใหม่ของน็อตเนี่ยจะไป อยู่ตรงไหนแล้วกันนะครับ
ก็คือมีเข้ามาพูดคุยบ้าง
ใช่ครับก็มีพูดคุยมีคุยกันบ้างไปสัมภาษณ์ไป cast บ้างครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้แบบ ยังไม่ ลงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ยังครับยังไม่ได้ลงสักเรื่องครับ
แนวไหนที่เราอยากจะลองจากจากตอนนี้บ้าง
ขอเป็นแนวที่ ขอสนุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับอยากลองเล่นหนังที่ ยากขึ้น challenge ตัวเองมากขึ้นด้วยครับ
เพราะว่าที่ผ่านมามันก็แบบ ค่อนข้างฝีมือร้องแบบเหมือนกันแบบติดตาม
ครับ
ปีหน้าจะได้เห็นหรือว่าภายในปีนี้จะมีโอกาส
คิดว่าปีหน้าอาจจะได้เห็นครับคิดว่าปีหน้าอยากให้รอกันดูครับ
แสดงว่าคือตอนนี้ก็คือพูดคุยกันแล้ว
ใช่กำลังพูดคุยอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ